ออกแบบวิธีการขายวันนี้สำหรับคนที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้น หรือคนที่ทำธุรกิจเนี่ยต้องฟังเลย เป็นนี้ครับ ทุกอย่างลองสังเกตดูครับว่ามันเป็นจิตวิทยาเลยนะ สมมติว่าเรามีคนอยู่หน้าไฟแดง ยืนอยู่ห้าคน แล้วเรามองชี้บนฟ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดอะไรมากนะ คนที่อยู่ที่ไฟแดงเขาจะมองตามกันหมดเลย นั่นหมายถึงอะไร มันเป็นจิตวิทยา คือคนเราอ่ะจะถูกบงการหรือถูกคล้อยตามโดยไม่รู้ตัว ลองดูนะคุณลองลองก็ได้ให้เพื่อนๆสักห้าคนอยู่ที่ไฟแดง มองเลยอะไรวะจินตนาการต่อไปด้วยเป็น ยู เอฟ โอ หรือเปล่า นกหรือเปล่า เครื่องบินหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น พูดกันเองกันต่อเป็นเรื่องมันกระจายไปหมดเลย แล้วมาใช้กับการตลาดยังไง เหมือนกันครับ หน้า เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านสะดวกซื้อก็เหมือนกัน ทำไมหน้ากระจกเนี่ยมีคนยืนเยอะ ทำไมต้องมีร้านอาหาร ทำไมต้องมีร้านหนังสืออยู่ตรงหน้ากระจกของร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น เพราะให้คนรู้สึกว่าร้านตรงเนี้ยมีคนเข้ามาเยอะนะ มีคนใช้บริการในร้านนี้เยอะนะ ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ทำให้คนกล้าเข้า เออ ร้านนี้มันต้องมีโดดเด่น มีจุดเด่นแน่นอนเลย ทำให้คนอยากเข้ามันเป็นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำร้านราเมง ทำร้านก๋วยเตี๋ยว ทำร้านอะไรก็แล้วแต่ ร้านเครป ร้านอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราใช้ไอเดียแบบนี้ทำให้คนเนี่ยเข้าคิวได้เนี่ยคุณจะไปได้ดี เพื่อนผมครับเป็นดาราเขาเนี่ยเวลาเซ็นนะเซ็นรับการเซ็นหรือทำอีเวนต์เนี่ยเขาบอกจะไม่ให้เข้าคิวในร้านของเขา แต่ให้แฟนๆเนี่ยออกไปเข้าคิวข้างนอกร้าน แต่ไม่ให้ไปบังร้านอื่นนะเดี๋ยวจะทำร้ายการขายของของร้านคนอื่น ก็ให้ไปยืนเข้าคิว คนก็เดินผ่านอะไรเนี่ยอีเวนต์อะไรน่าแปลกๆก็น่าสนใจไหมเมื่อมีคนเยอะก็แสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่าร้านนี้ต้องมีอะไรดีแน่เลย มันต้องมีเรื่องอะไรสนุกเยอะแน่เลย ถึงขนาดคนมาเข้าคิวขนาดนี้มันต้องเจ๋งแน่นอนเลย แล้วจะทำการทำให้คนอยากเข้าร้านเยอะ แน่นอนครับมีคนบอกว่าฉันไม่อยากเข้าคิวหรอก ยาวขนาดนี้ไม่เข้าคิวไม่เป็นไรครับ แต่คนส่วนใหญ่สนใจเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถึงวันนี้คนไม่เยอะแต่วันหน้าคนเดินผ่านบ่อยๆผ่านบ่อยๆวันนี้คนน้อยมาเข้าคิวบ้างก็ดีนะ มันจะสร้างคุณค่าสร้างความฮอตความคิดมากขึ้น นี่ก็คือการออกแบบเพิ่มลูกค้าอย่างมันเป็นศาสตร์ทางจิตวิทยาเลย บอกว่าเห็นคนทำอะไรที่มีคนฮิตเนี่ยควรจะทำตาม เพราะฉะนั้นการตลาดของบริษัทที่ดังๆ ใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้วิธีการตลาดแบบนี้ทำให้คนแบบฮิตแล้วคนทำตามฮิตแล้วคนทำตามใช้วิธีการนี้ นั่นคือหนึ่งในการทำให้คนรู้สึกว่าอยากทำตามไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีการดีไซน์ให้มีร้านหนังสืออยู่หน้ากระจก คนมาอ่านหนังสือรออ่านหนังสือเยอะทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาร้านนี้มีคนเยอะน่าเข้าไปดูข้างในมีอะไรนะ ก็ทำให้คนอยากเข้าดู และนี่มันเกี่ยวข้องกับการความเกลียดความไม่เกลียดด้วยนะ เพื่อนผมเป็นดาราดังในญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาไม่รู้เป็นไรเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งมันบอกว่ามีคนเกลียดเขาเยอะ ก็เลยไปถามว่าเกลียดเพราะอะไร ก็เลยมีโอกาสไปถามคนที่เกลียดเขา มันก็มีหลายอย่างที่บอกว่าไม่ถูกจริตพูดกวนพูดอะไรอันนี้ก็เข้าใจ ผลงานไม่ดีอะไรก็ยังดี ถ้าบอกว่าผลงานไม่ดี เขียนงานไม่สวย แต่เขาบอกเขาเขียนงานแต่ละครั้งอะยอดขายบางทีนี่แสนเล่ม บางทีก็ หนึ่ง ล้านเล่มอะเป็น million seller เขียนได้ดีเลย ออกทีวีก็มีคนฮิต มีคนชอบเยอะ แต่ก็ยังมีคนไม่ชอบเขา เขาก็เลยอยากไปรู้หน่อยว่าคนที่ไม่ชอบนี่เป็นยังไง ก็เลยมีโอกาสได้ถาม ถามว่าไม่ชอบยังไงครับบอกบอกผมหน่อยได้ไหมครับ เขาบอกว่าที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งคือบอกว่าเพื่อนไม่ชอบเขาก็เลยไม่ชอบด้วย นั่นก็คือจิตวิทยาที่มาจากอะไรครับ การเข้าคิวนี่เอง คนเข้าคิวเยอะ เออร้านนี้ต้องมีคนฮิตเยอะแน่เลย ก็จิตวิทยาที่ว่าเพื่อนไม่ชอบ ตัวเองไม่ชอบด้วย เราอย่าลืมนะไอ้จิตวิทยาเนี่ยเป็นจิตวิทยาที่กำลังถูกหลอกอยู่ว่า เราต้องคล้อยตามเขา เราต้องมีจิตวิทยาที่เราต้องดูก่อนว่าเราคล้อยตามเขาเกินไปหรือเปล่า เพราะในโลกนี้การตลาดเนี่ยฉลาดมากเลย การทำธุรกิจทำการตลาดฉลาดมากให้คนเนี่ยคล้อยตาม หลอกให้เราซื้อโดยไม่รู้ตัว หลอกให้เรารู้สึกว่านี้มันฮิตโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นในตรงนี้ใช้ได้กับคนที่ทำการตลาดขายของได้ดีมากๆ และอันตรายสำหรับคนที่เป็นคนธรรมดาถูกโปรยให้ถูกหลอก ให้เกลียดคนนู้น ให้เกลียดคนนี้ ให้ทะเลาะกันเอง หรือให้ซื้อโดยไม่รู้ตัว ต้องระวังข้อนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกและได้ความรู้ไหมครับ ผมมีคลิปฟรีอีก สอง คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับ ตอนที่ หนึ่ง ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ เพื่อนๆ เราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จ แต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับ อยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้ เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้ อยากเปิดบริษัท อยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับ และคลิปที่ สอง เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เรามีสิ่งที่ชอบ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับ มันอยู่ในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน ไลน์ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี สอง คลิปครับ เจอกันใน ไลน์ และเป็นเพื่อนกันนะครับ